สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพกับผมชื่อนายปัญจแก้วสีทองนะครับ การศึกษาวิทยาศาสตร์บัณฑิตเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดล แล้วหลังจากนั้นก็ไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็ได้ทางวิชาชีพที่เรียนมานะครับ ได้ California License ที่โน่นจะทำงานได้ต้องสอบ license ให้ได้ แล้วได้ American Board ทางด้าน Medical Laboratory MTSCP สมาชิกสมาคมพยาธิแพทย์แห่งสหรัฐอเมริกา แล้วก็ในที่สุดกลับมาประเทศไทยนะครับ ไปคลุกคลีกันมากเลย เราเรียนรู้อะไรจากปลาแซลมอนนะครับ ปลาแซลมอนฉลาดครับ รู้ได้ยังไงจากทะเลเข้าสู่ปากน้ำแล้วต้องกลับไปวางไข่ที่ถิ่นตัวเองเกิด ก็แสดงว่าสมองปลาแซลมอนเป็นไงครับ ไม่ใช่ธรรมดา มีธาตุเหล็กเยอะ สามารถสื่อกับสนามแม่เหล็กโลกได้ดีครับ เขาถึงไปถึงที่หมายปลายทางได้อย่างถูกต้อง ปลาแซลมอนแข็งแรงและทรหดอย่างไม่มีสัตว์โลกชนิดใดเสมอเหมือน เดินทางว่ายน้ำคิดเป็นกิโล 2-3 พันกิโลโดยไม่หยุดเลย ไปได้ยังไงครับ จากน้ำเค็มเข้าสู่น้ำจืดไม่เป็นไร เขามีอะไรในเนื้อในตัวน่าสนใจไหมครับ มนุษย์รู้เห็นปลาแซลมอนเช่นนี้หวังอยู่สองอย่างจากปลาแซลมอน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้กินปลาแซลมอนแปลว่าเราต้อง ฉลาดครับผม เมื่อไหร่ที่เรากินปลาแซลมอนไปไงครับ เราต้องแข็งแรงและทรหดเหมือนปลาแซลมอน หวังสองอย่างเท่านั้น มาดูว่าในเนื้อของปลาแซลมอนมันมีอะไรอยู่ครับ นักวิทยาศาสตร์พบว่าในกล้ามเนื้อของปลาแซลมอนนั้น มีสารแคโรทีนอยด์อยู่ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าแอสตาแซนทีน สูงที่สุดในโลกเมื่อเปรียบเทียบกับสัตว์ที่แข็งแรงทั้งหลายช้างม้าวัวควาย นี่ความลับของโลกได้ถูกเปิดเผยแต่การที่เราจะสกัดสารแอสตาแซนทินจากเนื้อปลาแซลมอนไม่คุ้มค่าครับเพราะปลาแซลมอนมันแพง เขาพบว่าปลาแซลมอนกินสาหร่ายชนิดหนึ่งมีชื่อว่าเฮมาโตคอคคัสพลูวิเอลิส ตัวนี้ครับ มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับ ตอนนี้กำลังสุกแต่ว่ายังไม่เต็มที่ มีเขียวเขียวแดงแดงเมื่อสุกเต็มที่แดงหมดเลยนะครับ เขาก็ไปสกัดมาจากสาหร่ายตัวนี้แหละนะครับ มาดูก่อนที่จะไปถึงเรื่องสกัดกันนะครับมาดูใครเป็นผู้ผลิตสาหร่ายตัวนี้ ชื่อว่า Cyanotech Corporation เว็บไซต์ www.cyanotech.com นับถึงปัจจุบัน 27 ปีเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการผลิตสาหร่ายและณปัจจุบันเป็นบริษัทมหาชนครับหุ้นอยู่ใน NASDAQ Cyan นะครับตั้งอยู่บนเกาะฮาวายที่อากาศบริสุทธิ์ปราศจากมลพิษนะครับ มาดูความเป็นมหาชนก็นะครับ วางท่อลงไปในทะเลลึกลงไปใต้ดิน900 เมตรเกือบกิโลครับท่อใหญ่ๆอย่างเนี้ย นี่แสดงให้เห็นถึงความเป็นมหาชนลงทุนมหาศาลเพื่ออะไรครับเพื่อไปเอาน้ำทะเล ที่ตกผลึกอุดมไปด้วยแร่ธาตุถึง94ชนิดมาใส่ในบ่อเลี้ยงครับ แล้วน้ำระดับนี้เย็นยะเยือก นำไป ทำให้สาหร่ายแห้งที่อุณหภูมิ 4 องศาซีจึงสามารถรักษาสารอาหารได้ครบถ้วนครับ มีที่เดียวในโลกวิธีการนี้ได้รับจด สิทธิบัตร ชื่อว่า Ocean Shield Drying ซึ่งผมจะแสดงรูปให้ดูต่อไปนะครับ ดู คล้ายๆนากุ้งบ้านเราเนาะ บ่อตั้งอยู่บนหินลาวาภูเขาไฟที่ดับไปแล้วถึง400 ปี ตามจินตนาการของเจ้าของทั้งที่ขุดบ่อแบบนี้ยากมากเลยนะครับแต่มันดีตรงไหนนะครับเวลาลมพัดไม่มีฝุ่นละอองก็แปลว่าปราศจากมลพิษไม่ว่าทางอากาศทางน้ำและทางอาหาร สาหร่ายพวกนี้มีอะไรที่ลงไปในบ่อมันดูดซับหมดนะครับ เพราะฉะนั้นสาหร่ายที่ปลอดภัยสุดๆเนี่ยต้องเป็นสาหร่ายระดับโลกแบบนี้นะครับ เวลามันบูมเต็มที่ เขียวเหมือนนาข้าวเนาะ แต่พอมันสุกเต็มที่พร้อมจะเก็บเกี่ยวนะครับ สีแดงอย่างนี้ครับ ใครอยากจะไปเที่ยวฮาวายบอกคุณภูริศนะครับ ไปดูสีแดงๆกันดีไหม ใกล้ๆภูเขาด้วยสวยมากเลยผมก็ยังไม่เคยไป คงจะได้ไปเที่ยวนี้นะครับดูแล้ว พร้อมเก็บเกี่ยวนะครับนี่คือวิธีทำให้แห้งโดยใช้ความเย็นเขาเขียนผังไว้อย่างนี้ นะครับมีที่เดียวในโลก การสกัดนี่วิธีสกัด สกัดเสร็จได้มาเป็นผงแดงๆอย่างนี้ ไม่ละลายน้ำละลายในไขมันเขาใช้น้ำมันดอกคำฝอยซึ่งเป็นน้ำมันที่ถือว่าดีที่สุดละลายแล้วมาบรรจุ softgel แคปซูลบรรจุขวด60แคปซูลเช้าเม็ดเย็นเม็ดเดือนหนึ่งพอดีเลย ถ้าใครอยากสวยเร็วเช้า2เย็น2 15 วันก็มาซื้อใหม่นะครับ ควบคุมคุณภาพในห้องปฏิบัติการ15ชนิดไม่ผ่านเป็นอาหารสัตว์ นี่ความระดับโลกเขาไม่ปล่อยออกไปง่ายๆนะครับ ประโยชน์ที่ผ่านการทดลองทางการแพทย์แล้ว หนังสืออยู่ในมือผมเนี่ยนะครับ เป็นหนังสือของบริษัทไซยาโนเทคพิมพ์เผยแพร่โชคดีที่ ได้ แปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับมีจำหน่ายถ้าใครอยากจะรู้ลึกซึ้ง แล้วก็หาอ่านรายละเอียดได้จาก2เล่มนี้ ที่ผมบรรยายนี่เวลาจำกัดผมจะบรรยายอย่างย่อๆเท่านั้นนะครับ ผ่านการทดลองทางการแพทย์แล้ว14ประการ ประการที่1นะครับเขาบอกว่าต่อต้านการอักเสบ inflammation โดยยับยั้งสารที่ทำให้เกิดการอักเสบในภาพทั้ง3ตัวนั้นนะครับ พวกแพทย์พวกเภสัชจะรู้ดีมากสำหรับสาร3ตัวนี้ การอักเสบเรื้อรังของเซลล์เนี่ยเป็นสาเหตุใหญ่ของโรคเสื่อม โรคเสื่อมเป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ด้วยยา นี่คือโรคเสื่อม ยกตัวอย่าง12ชนิดนะครับจาก100กว่าชนิดเช่นมะเร็งหัวใจหลอดเลือดเบาหวานความดันโลหิตสูงอัมพฤกษ์อัมพาตโรคภูมิแพ้โรคเกาต์โรครูมาตอยด์โรคต้อกระจกโรคอัลไซเมอร์โรคพาร์กินสันและโรคชราก่อนวัยอันควร นะครับ ยาทำอะไรไม่ได้ก็แปลว่าต้องการ สารต้านอนุมูลอิสระเข้ามาช่วย ไม่นั้นเราไม่สามารถจะอยู่รอดปลอดภัยแล้วนะครับปัจจุบันนี้ ข้อที่2ทำให้แข็งแรงและทรหดเหมือนปลาแซลมอน ยกตัวอย่างลุงแม็กเบอร์ดิกนะครับปัจจุบันอายุ78ปีตอนสมัยหนุ่มๆพยายามจะเล่นไตรกีฬาให้ผ่านให้ได้สักครั้งเพื่อเป็นเกียรติประวัติกับวงตระกูลไม่สามารถทำได้เขามาทำได้เมื่ออายุ75 76 77 3 ปีซ้อนเขาอ้างว่าเขารับประทาน BioAstin ก่อนการแข่งขัน3 เดือน คนอายุ 75 ผ่านไตรกีฬาได้นี่เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดอย่างมาก ไตรกีฬาเป็นการแข่งกีฬากัน3ชนิดคือว่ายน้ำ 3.9 กิโลเมตร เสร็จจากการว่ายน้ำขี่จักรยาน 180 กิโลเมตร เสร็จจากจักรยานไปวิ่งมาราธอน 42.2 กิโลเมตร มนุษย์ธรรมดาทำไม่ได้นะครับ นอกซุปเปอร์แมนจริงๆนะครับ ส่วนนายทิมมานะครับ สมัยเป็นนักศึกษาอยู่มหาลัยจนๆนะครับ แต่เขารู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่กล้ามเนื้อเขาสะสม แอสตาแซนทีนได้เต็มๆเขาจะกลายเป็นแชมป์โลกสักวันนะครับ เขาก็รับประทาน BioAstin สะสมไปสะสมไป พออายุ 27 เขาเป็นแชมป์โลก ดูรูปร่างคนนี้ครับ เขาเรียกว่ามนุษย์แซลมอนนะครับคนนี้คุณดูผิวพรรณเขาดิ นะครับ ข้อ 3 นะครับ ป้องกันรังสี UV จากภายในร่างกายและเพิ่มความงามให้แก่ผิวพรรณ คุณภาพนี้ได้รับการรับรองจากรัฐบาลสหรัฐให้ US Patent 6443025 เขาบอกว่าลบรอยเหี่ยวย่น เพิ่มความชุ่มชื้น ปรับสีผิวนะครับ เพิ่มความยืดหยุ่น เพิ่มความนิ่มนวล และลดจุดด่างดำ ถ้าจะถามอะไรเอ่ยกินแล้วสวยในโลกนี้ สวยแบบมีเอกสารยืนยันผมเชื่อมีตัวเดียวเท่านั้นแหละครับ นะครับ ถ้ามันเป็นอย่างที่ว่าจริงๆเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ รังสี UV ที่แผดเผาทำให้เราผิวเราเสียทุกวันเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องไปทาครีมทาอะไรกันแล้วต่อไปออกจากบ้าน รับประทาน BioAstin ยืดหน้าไปเลยไม่ต้องกลัวแสงแดดอีกต่อไป แล้วตัวนี้มันเป็นผงสีแดงๆละลายในน้ำมันเมื่อกินเข้าไปแล้วไปอยู่ที่ผนังเซลล์ครับ สีมันแดงถ้ามันไปอยู่ผนังเซลล์ที่แก้ม คุณคิดว่าแก้มคุณสีอะไรครับ บอกกันตรงๆว่ามันไปตรงไหนมันแดงตรงนั้นแหละนะครับ สวยไหมครับ แดงๆ เห็นไหมครับ จะถูกจะแพงไหมครับ ให้แดงกันไว้ก่อนถูกต้องนะครับ ปกป้องสมองและระบบประสาทส่วนกลาง อวัยวะอะไรสำคัญมันช่างฉลาดจริงๆ ก็เข้าไปช่วยปกป้องเสร็จนะครับ มันสามารถผ่านตัวกั้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมองได้ blood brain barrier สารแคโรทีนอยด์อื่นๆ ห้ามเข้าครับ ไม่รู้มันเข้าไปได้ยังไง สมองเป็นอวัยวะที่ต้องปกป้อง เพราะสมองณปัจจุบันใช้งานมาก ออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไป 85% ไปใช้ที่สมอง เกิดการสันดาปอย่างยิ่งยวดเมื่อเราเครียด นะครับ จะเกิดอนุมูลอิสระออกซิเจนซึ่งจะต้องกำจัดทันที ไม่เช่นนั้นสมองคุณจะถูกรบกวน เบาะก็ขาดสมาธิหลงหลงลืมลืมกลับบ้านไม่ถูกจำเมียตัวเองไม่ได้ก็มีนะครับหนักหนักเข้าเลยเป็นอัลไซเมอร์ คนอเมริกานี่ออกจากบ้านแล้วกลับบ้านไม่ถูกรัฐบาลต้องเลี้ยงเป็นแสนแสนคน บ้านเรามีเป็นหมื่นครับ ถามว่าชื่ออะไรไม่รู้ ญาติใครก็ไม่รู้แล้วก็ตกลงเอาไปไหนนะเนี่ย รัฐบาลเป็นภาระเขาถึงซีเรียสเรื่องนี้มากนะครับ ตัวต่อมาอวัยวะต่อมานะครับ ฉันรักเธอปานแก้วตาดวงใจเคยได้ยินไหมครับ เพราะฉะนั้นตาเราจะเป็นอะไรไปไม่ได้มันผ่านตัวกั้นเลือดไปเลี้ยงลูกตาได้ไปปกป้องลูกตาไม่ให้ถูกทำลาย ปัจจุบันรังสี UV ทำลายลูกตาอย่างมหาศาล ลูกศรที่ชี้ในภาพนะครับนั่นคือจอรับภาพประกอบด้วยเส้นเลือดฝอยและเส้นประสาทที่ละเอียดอ่อน รังสี UV ไปกระทบตรงนี้แล้วเนื้อเยื่อตรงนี้เขาเรียกว่า macular cell macular degeneration หมอชอบเขียนอย่างเงี้ยแปลว่า นะครับ การมองเห็นไม่ชัดเจนนะครับต้อกระจกนะครับฝ้าฟางบอด เป็นถึงขนาดนั้นเป็นกันมากเลยนะครับเรื่องต้อกระจกเนี่ยผมรับรองเลย ประสบการณ์นี่เห็นผลชัดเจนภายในแค่อาทิตย์เดียวครับลองดูนะครับ ข้อที่ 6 ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดแข็งตัว โรคนี้ทำให้มนุษย์ตาย ผมคิดว่าชั่วโมงหนึ่ง 2-3 คนนะครับทั้งประเทศเนี่ย มันตัวนี้มันช่วยได้ไงครับลดคอเลสเตอรอลเลว ลดไตรกลีเซอไรด์แต่ไปเพิ่ม นะครับคอเลสเตอรอลดี ลดเพิ่มปกติถ้าลดลดลดนะ แต่นี่ลดลดเพิ่มมีตัวเดียว โรคปวดข้อมือเนื่องจากเอ็นอักเสบนะครับเป็นกันมาก ในประเทศอุตสาหกรรมบ้านเราก็เริ่มเป็นมากแล้วเล่นคอมพิวเตอร์หรือไม่ก็ผัดก๋วยเตี๋ยวทั้งวันทั้งคืนใช้เอ็นตรงนี้พออักเสบต้องเข้าเฝือกอย่างนี้นะครับทำอะไรไม่ได้พิการ แก้โดยยังไงครับถ้าไม่ใช้ BioAstin ผ่าตัดครับ อย่างเงี้ยเขาดึงเอ็นออกมาอย่างเงี้ยครับ น่ากลัวไหมครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เอ็นมันปกติเอ็นนี่มันยืดหยุ่นได้นะครับ แต่เนื่องจากว่ามันเป็นผังผืด งั้นมันยืดหยุ่นไม่ได้พอกระดิก ขยับมือมันจะปวด งั้นเวลาเขาผ่าตัดนะครับเขาต้องดึงผังผืดที่มันเกาะอยู่ที่เอ็นออกมาที่เห็นเนี่ย นะครับถ้าดูภาพต่อไปมันจะใส่ในถ้วยเนี่ยเป็นถ้วยๆเลยนะไอ้ตัวเนี้ย แล้วผ่าตัดเสร็จถามว่ามันจะกลับมาอีกไหมกลับอีกถ้าคุณยังไปขืนเล่นแบบนั้นมาอีก พอมาอีกก็แปลว่าพิการอีกนะครับลองนึกสภาพเลยครับ เราถ้ามีมืออย่างนี้ทำอะไรไม่ได้เลยเป็นไงครับ ปัญหานะครับ Tennis elbow เอ็นข้อศอกอักเสบเหมือนพลดอนศรีชาพันธ์ต้องออกจากอาชีพเล่นเทนนิสเลยนะครับ แก้ไม่ได้ต้องใช้ตัวนี้ โรครูมาตอยด์เป็นแล้วไม่หายนะครับทุกข้อมันจะปวดไปหมด ส่วนมากใช้ยา NSAID และมีผลข้างเคียงท่านใช้ BioAstin ได้ผลเช่นกันแต่ไม่มีผลข้างเคียงนะครับ ปรับปรุงน้ำเชื้ออสุจินะครับเพิ่มสมรรถนะทางเพศเพิ่มโอกาสการมีบุตรสำหรับผู้ที่มีบุตรยาก สามีภรรยาแต่งงานกันมานานไม่มีลูกสักทีนะครับไปหาหมอก็แล้วกินยาก็แล้วเขาทดลองชายหญิง10 20 คู่ 6 เดือนมีท้อง 10 คู่นะครับงั้นผมแนะนำได้แต่ว่าให้มีท้องไม่มีท้องไปช่วยเหลือตัวเองนะครับ 11 ป้องกันโรคปวดข้อและกล้ามเนื้อช่วยการฟื้นตัวเร็วขึ้นนักกีฬาแข่งแล้วแข่งอีกเนี่ยลองดูดินะโดยเฉพาะนักกีฬาอาชีพเขาจะต้องการสิ่งนี้ครับข้อ 12 นะครับบรรเทาอาการปวดจากเม็ดพุพองและแผลเปื่อยในปากคุณภาพนี้ได้รับ US Patent 6344210 US Patent แปลว่ารัฐบาลได้รับรองแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ก็ขายดีระเบิดระเบ้อแล้วตัวไหนที่รับรองนะครับเสริมภูมิคุ้มกันจำเป็นไหมครับแน่นอนปัจจุบันภูมิคุ้มกันเราต่ำลงต่ำลงหวัดถึงมาหลายๆชนิดนะครับปีนั้นหวัด 2009 อีกปี 2010 ให้สังเกตเมื่อก่อนถามว่าโรคเหล่านี้มันมีครับแต่ทำอะไรเราไม่ได้เพราะภูมิคุ้มกันเราถึงสูงพอปัจจุบันสิ่งแวดล้อมเร็วลงทำลายร่างกายภูมิคุ้มกันต่ำลงต่ำลงหวัด 2009 2010 ปีหน้าไทยไว้เถอะครับ 2011 แน่นอนนะครับต่อต้านสารก่อมะเร็งวงเล็บทดลองในสัตว์อเมริกาทดลองในคนเป็นไงครับคุกเขาไม่ให้ทดลองในคนนี่ 14 ข้อที่ระบุไว้ในหนังสือที่แสดงให้ท่านเห็นเมื่อกี้ข้อ 15 ผมเป็นคนแถมเองนะครับบังเอิญเหลือเกินเนี่ยคุณภูริศเขาได้ยี่ห้อนี้ไปนะครับไปทั่วโลกทั่วโลกไปประเทศไหนตั้งชื่อกันเอาเองแต่ของชื่อนี้นะครับ BioAstin บริษัทไซยาโนเทคตั้งให้ผมผมไม่ได้ตั้งเองนะครับและผมตั้งใจจะมอบให้พรรคพวกของคุณภูริศที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับที่จริงถ้าเป็นบรรยายธรรมดาผมให้ปรบมือนะเนี่ย ขนาดรับประทานบำรุงสุขภาพ 1-2 เม็ด 2 มื้อ เช้าเย็นผู้ป่วย 2-6 แคปซูล 3 มื้ออาจจะเช้ากลางวันและก่อนนอนนะครับ ก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ นะครับสรุปนะครับ BioAstin เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังที่สุดในโลก ซึ่งนอกจากจะต่อต้านอนุมูลอิสระ นะครับลดการอักเสบซึ่งเป็นสาเหตุหลักของโรคเสื่อมและโรคชวราก่อนวัยอันควร มันยังทำงานได้มากกว่านั้นมากกว่าสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆในโลกนี้คือนะครับมันให้ความแข็งแรงและทรหด แล้วยังให้ความงามแก่ผิวพรรณอีกด้วยเห็นไหมครับนี่คือความต่างของ BioAstin